ไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับการทำประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้ากับคปภ.ค่ะสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.ร่วมมือกับภาคธุรกิจประกันภัยออกแบบกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อให้มีเงื่อนไขและความคุ้มครองที่เหมาะสมกับประชาชนโดยกำหนดให้กรมธรรม์ระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้นค่ะพร้อมให้ความคุ้มครองแบตเตอรี่อุปกรณ์ชาร์จและซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้ยังมีการกำหนดพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยที่เหมาะสมกับรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อให้สอดคล้องกับความเสี่ยงและการใช้งานจริงด้วยค่ะ
ครับผมใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่สำนักงานคปภ.หรือว่าทางเว็บไซต์ www.oic.or.th หรือว่าแอปพลิเคชัน LINE นะครับ @OIC Connect หรือว่าสายด่วน 1186 นะครับคปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัยประกันภัยคุ้มครองคุณครับ
ก็คือช่วงนี้รถไฟฟ้าก็เขาใช้กันมากนะ
ใช่แล้วนะครับ
ก็มีประกันตัวนี้ออกมาค่ะ
อย่างน้อยคนเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าก็จะได้อุ่นใจว่าสามารถทำประกันภัยได้และก็สามารถให้ประกันภัยมาดูแลได้ด้วยนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ